วันนี้ครับผมจะพามากินหมูหันพระราม 5บอกเลยครับว่าร้านนี้ไม่ได้มีดีแค่หมูหัน ยังมีบ่อตกกุ้ง และเมนูอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกุ้งเผาส้มตำต้มยำและหมูหัน จะเป็นยังไงเชิญรับชมได้เลยครับ เราเอานิ้วแหย่ดู มาทุกคนเรามาดูวิธีการขึ้นหมูกันดีกว่าวิธีการทำหมูหันครั้งแรก
ขึ้นหมู
เราก็เอามาเสียบไม้ก่อนใช่ไหมพี่โหยากเหมือนกันนะการจะได้หมูหันมาแต่ละตัวเนี่ย
ยากครับ
อันนี้หมูนี่ประมาณกี่เดือน
ประมาณ5 เดือนได้ครับ
หมู5 เดือน
ประมาณ7 ถึง 8 กิโลครับ
7 ถึง 8 กิโลครับ อายุประมาณ5 เดือน เป็นอายุที่เหมาะกับการทำหมูหันถูกไหมพี่
ครับผม
อ๋อแล้วลวกน้ำร้อนอ่ะจัดเลยครับผม อันนี้เราลวกเพื่ออะไรครับพี่
ให้หนังมันตึง
ลวกให้หนังมันตึงครับผมโว้วขั้นตอนนี้เราควรอยู่ไกลๆครับเดี๋ยวน้ำร้อนกระเด็นครับผม
ลอง
ให้ตากล้องถ่ายครับผม เราก็จะทาน้ำหมัก เป็นสูตรของทางร้าน นี่
<laughs> ชโลมลงไปเลย
จะชโลมให้ทั่วๆสีตอนย่างเสร็จมันจะได้ออกมาสวยใช่ไหมพี่
ครับผม
มันจะได้แบบน้ำตาลสวยๆนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็เข้าเตาอบเตาใหญ่ๆนี่ครับผมนี่ก็จะเป็นเตาอบคือเราอบให้หนังมันแห้งก่อน
โอ้มีหลายตัวเลย
นี่โว้มีเพื่อนว่ะนี่จะเป็นเตาอบแล้วก็จะใส่เตาอบครับผม
คลังเลย
มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยตัวอะไรเต็มไปหมด อันนี้เราอบเพื่ออะไรครับพี่
เพื่อให้เนื้อข้างในมันสุก
อ๋อ ก็คือให้เนื้อข้างในมันสุกก่อนให้มันแห้งก่อน
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราค่อยเอาไปหั่น
เอาไปปั่นให้หนังมันกรอบ
อ๋อ คือหลักๆอ่ะทำให้เนื้อมันสุกให้มันกินได้ทั้งหมด
ใช่ครับ
แล้วเราค่อยเอาไปหั่นให้หนังมันกรอบอีกทีนึง
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค ขอบคุณพี่มากครับเรียบร้อย
เห็นเลยนะ
อันนี้พออบเสร็จก็มาทางนี้ใช่ไหม
คือพออบได้ที่แล้วเราก็จะนำมาหั่นครับผม คือร้านหมูหันพระราม 5ไม่ได้มีขายแค่หมูหันนะเว้ย คือเขายังมีเมนูอื่นเยอะแยะมากมายและที่สำคัญมีบ่อตกกุ้งให้ตกทุกคน นี่วันนี้เราก็เลยมาหาน้องๆ TheSka มาตกกุ้งกันครับผมทุกคนเอ้ย พามากินหมูหันแล้วก็พามาตกกุ้งแล้วเดี๋ยวนี้เรามี challenge ด้วยว่าใครตกแพ้โดดบ่อกุ้งไป
ท็อปเลย
ไอ้ท็อปมึงโดดก่อนเลย
ได้ชนะได้อะไร
ชนะได้กินกุ้ง
โอเค
โอเค ดีใจมาก
กุ้งช็อต <laughs> กุ้งช็อตนะ
กุ้งช็อต เฮ้ยเอาก่อนเลยเหรอ
เอาก่อนแล้วเฮ้ยมาแล้ว
สวัสดีสวัสดีดึง
เฮ้ยมาแล้ว
ยกขึ้นมา มีคนช่วยโว้ยได้แล้วว่ะ เฮ้ย
ไอ้แม่
อะไรเนี่ยโอ้โห ได้เฉยว่ะเฮ้ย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  นี่มันเซียนตบกุ้งนี่ว่ะ
ไอ้เหี้ยมันจะเอากูแล้ว
เออ
เร็วมึงแกมาดิ
จับที่สองอัน
ได้ไหมเนี่ยครับ
ไม่ได้เหรอ
ได้ยังเฮ้ยเขาตกได้กันหมดอ่ะ
ใช่เหรอ
เออเขามึงรู้ว่าอันนี้ทำมาจากอะไร ลองชิมดู
เฮ้ยกินได้เหรอพี่
กินได้
ใช่เหรอ
อย่า
ไม่หัวใจไก่
มันห้ามกินดิบแต่กุ้งมันชอบ
ถ้าชอบจริงก็คือต้องกินแล้วอ่ะแต่นี่ไม่กินเลย
คนอื่นเขาได้หมดดูดิ
หรือว่ากุ้งมันรู้อ่ะ
เออ
เข้าปากจะไปตกที่ตะกร้าแมน
ไอ้ท็อปไอ้ท็อป
กูจะตก
ไอ้ที่มึงเอาไปลงอื่นนี่
มึงตกในตะกร้ามึงอ่ะ
ติดตะกร้าหรอก
นี่คือมึงตกในตะกร้าแมนแล้ว
แล้วไม่เห็นจะ
ดูดิว่ามันจะกินไหมเอา
อ๋อมันเคยกินไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วมันก็ไม่กินอีกแล้วเพราะว่ามันรู้ว่าโดนตก
จำแล้ว
ใช่มันระแวงมันระแวง
โอ้ย
มาทุกคนหมูหันมาแล้วไอ้ท็อปหิวยัง
หิวแล้วพี่
จัดเลยจัดเลยซัดหมูหันก่อนเลยละกัน
ตัวอย่างใหญ่
โอ้
ไอ้นี่
สนุกกับการตกกุ้งอยู่เลย
เฮ้ยได้แค่เหรอของจริงเหรอคนเนี้ย
วิธีการกินหมูหันครับผมเชี่ยใหญ่ไป เอาอย่างนี้เลยเหรอ
นี่แหละ
ใหญ่ไป ราดน้ำจิ้มครับราดน้ำจิ้ม ว้าวโห โคตรใหญ่
วิธีหนึ่งอย่างนี้ แล้วก็จิ้มซีฟู้ดเลย โอ้โห กรอบ
โคตรใหญ่
เอาแบบ
กินแบบพี่ก๊อฟอ่ะ
โคตรดีครับลองกินดู
แล้วผมต้องใส่ต้นหอมด้วยปะ กินทั้งต้นอย่างนี้เหรอ
อร่อย
กินดูกินดู
กินทั้งต้นดิ
แล้วก็พับแบบพี่เหรอ
คำเดียว
คำเดียวไปเลยเหรอ
เอาอีกเอาเข้าอีกต้องกินคำเดียวเออ
เป็นไง
เป็นยังไงได้รสชาติหมูหันเต็มๆ
ต้นหอมร้านนี้เป็นไงบ้าง
ต้นหอมร้านนี้กรอบมาก ซึ่งเมนูที่เราสั่งวันนี้ผมมีหมูหันไซส์ยักษ์เลยไซส์ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้ก็อย่าเคี้ยวไม่หมดเหรอ
ครับต้นหอมมันสุด
หมูหันครับแล้วก็กุ้งเผานี่เป็นกุ้งเผาไซส์ใหญ่แล้วก็อันนี้ก็เป็นกุ้งเผาอีกแบบนึงแบบผ่าหลังซึ่งเราตกกุ้งแล้วเราก็นำมาเผาได้เลย
บอกเขาได้
บอกเขาได้จะเผาจะทำอะไรก็ทำได้แล้วก็จะมีส้มตำปูม้า
นี่น่ากิน
หมึกผัดไข่เค็มครับผม
เฮ้ย
ข้าวผัดกุ้งและต้มยำแซ่บครับผม นี่บอกเลยว่าสีโคตรโหดไปจัดการกินเลย
เฮ้ยสองมือเลยเหรอ ไอ้แมน
ยังไงยังไง
เอ้ยไอ้นี่มันโหดจริงว่ะ
นี่มันแบบ
ใครอยาก
จับกุ้งสองมือว่ะ
ใครจะแข่งไอ้แมนได้นะ
ไอ้แมนแม่งเอาเรื่องจัดดูดิตัวยังใหญ่เลย
เฮีย
เอามากินเลยเอามากินซาซิมิเอากินกุ้งซาซิมิไหมกุ้งซาซิมิไหม
ไอ้นี่ไงไอ้กุ้งช็อต
กุ้งแช่น้ำปลาคิดว่ากล้ามมันหนีบเจ็บป่ะ
มันไม่หนีบหรอกพี่
ลองดู
ลองดู
เอานิ้ว
นิ้วชี้เป็นนิ้วที่เราทนได้
ลองเอานิ้วแย่ดู ไม่เอาแล้วกูกินข้าวดีกว่าว่ะ แก๊งไหนตกกุ้งก็ปล่อยเขาตกไปแล้วนั่งกินกันดีกว่าอันนี้คือกุ้งย่างอันนี้กุ้งเผา
โอเค
เหมือนกันเหมือนกันแต่เป็นแบบผ่าหลังมาแล้วโว้แล้วก็จิ้มกับมัน
อ๋อมันของมันเอง
ใช่นี่เข้าปากเลยเข้าปากเลย
เข้าปากได้เลย
เอาไปเลยเอาไปเลย ผมบอกเลยร้านนี้กุ้งโคตรสด
เนื้อกุ้งแบบหนึบมากแบบ
สดไม่สดก็อยู่ในตู้นะยังดิ้นๆ
ไม่สดได้ไงเขาเลี้ยงเป็นบ่อเลย อร่อยไหม
อร่อยพี่
เฮ้ย
กุ้งเนื้อแน่นมากพี่
กุ้งยักษ์ดีกว่าอันนี้เล็กไปสำหรับเราให้ดูหัวมัน โอ้แล้ววิธีการกินครับ
อุ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้โห
กินนี่
อ้าวไม่จิ้มเหรอ
อ้าวแล้วที่ซีฟู้ดอ่ะ
อ้าวลืม
แล้วมันไม่แกะให้คนทั้งตัววะ ไม่มึงกินดุจังวะมันแบบมันดูกินแบบ
อันนี้เรียกแดก
เย้
พูดแรกมึงลองมึงกิน
เขาก็กินเขากินอย่างนี้เขาก็ จิ้มน้ำจิ้มอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็กิน
นี่มันไงเนื้อเน้นกว่าว่ะ
คือเขาทำความสุขมากำลังดีอ่ะ
ทำให้มีความสุขอ่ะพี่
ไม่ใช่ดิความสุขของกุ้งสิ
อ๋อหรือว่าทำไปมีความสุขไป
มึงนี่แม่ ในระหว่างกินกุ้งกูกินอย่างอื่นก่อนดีกว่า
เอาพี่ท็อปแพ้กุ้งไม่ใช่เหรอ
เคยแพ้แต่ว่าหายแล้ว
เฮ้ยหายได้ด้วยเหรอ
หายได้พี่
จริงเหรอ
จริงครับ
เฮ้ยมันชนะได้ด้วยเหรอคือเราแพ้เราก็ชนะได้ด้วยเหรอ
เรากินเยอะๆจนเราชนะพี่
บ้ามันไม่ได้กับทุกคนเปล่า
ยิ่งแพ้ผมยิ่งกินอ่ะ
มึงหลักสูตรไหนเนี่ยนี่อะไรขนาดนั้นน่ะกูสั่งเพิ่มให้ก็ได้มึงกินเนี่ย
มึงแบ่งเพื่อนด้วยไอ้ท็อป
นี่คือต้มแซ่บครับผม ไอ้ท็อปต้มยำโคตรอร่อย
ไม่เชื่อ
มันข้นมาก
อันนี้มันมีเนื้อปลาด้วยใช่ป่ะพี่
โอนเปล่า
ใช่ไข่ปลาไข่ปลา
อุ้ย
ข้าวผัดกุ้งทุกคน โอ้กุ้งเด้งกุ้งเด้ง โอ้ยดีว่ะร้านนี้ไม่ได้มีแค่กุ้งนะยังมีหมึกไข่เค็มอยู่ดู โอ้หมึกไข่เค็มอร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ยเสียงอุ้ย
เจ้าของเกมกรอบกว่านะเดี๋ยวรอดู
ไหนเกม
ว้าว
<laughs>
เสียงกรอบอะไรวะเนี่ย
ได้ครับ
ส้มตำอร่อยว่ะ
อร่อยเลย
อร่อยอร่อยรสจัด
ไอ้ท็อปไม่ต้องกินละมึงไปตกใหม่ไป
เออไม่ตกเพิ่ม
ตกเพิ่มไป
พี่แล้วผมก็จะตกได้เลยตัว
<laughs> อืม <laughs>
อะไรขนาดนั้นน่ะ
เออนี่
โอ้
โคก
อุ้ย
อืม
ไป
อืม
เป็นไง
ก็เลยตกอีกเลยครับ
ในระหว่างนี้เบ็ดเราก็คือทิ้งไว้แล้วคือไม่มีใครตกแล้วตอนนี้
เปิดโหมด auto อยู่
เปิด auto ตก auto
ในต้มยำมีไข่ปลาด้วยเฮ้ย
โอ้ย ลองกินดูลองกินดู
เมื่อกี้ไข่หมึกอันนี้ไข่ปลา กัดทีคือแบบไข่มันกระจายออกจากกันไหมพี่
เฮ้ยดีอ่ะมึงกินทั้งหม้อเลย
โห
ไหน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  โอ้
ไข่ อืม
เป็นไง
อร่อยมาก
โอ้ ว้าว
โนข้าว โคตรโกงอร่อย
มีคนคอมเมนต์มาว่าพี่เกมมือไปโดนอะไรมาครับ
เริ่มเมจิ
ลืมล้างครับผม
เริ่มเมจิก
อุ้ยนู่น
อะไรอ่ะ ก็คือเรานั่งกินอยู่อ่ะแล้วก็เปิดโหมด auto อ่ะแล้วมันก็ติดแล้วเราก็เดินไปตวัดขึ้นไม่ต้องนั่งเฝ้าเปิดโหมด auto ไว้
เอาล่ะคุณใส่ไปสองซอสเลยอ่ะ
พับพับพับแล้วก็คำเดียว
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็ไป โอ้โ
ให้หมดให้หมดให้หมด
หไอ้เหี้ย โคตรใหญ่
พูดว่าทำไมไม่เขาพูดมาเลย พูดว่า
<laughs>
อะไรแมน
ระบบออโต้
ออโต้
ออโต้ไป
ไปไหนแล้ว ไปกลางบ่อแล้ว ยังมันลากไปนู่นแล้ว
อันนี้คือมันติดนะเว้ย
เออ
แล้วมันก็ลากไปเลยอ่ะ
นี่ลูกออโต้ไอ้สัตว์ เฮ้ยมีกระตุกด้วยอ้าวหลุดโดนอด
ไอ้เหี้ย
ไอ้ กูอยากชอบเลยสัตว์
เนี่ยระบบออโต้ของจริงคนมองทั้งร้านเลย
ไอ้แม่แม่งโหดจัง
มันหลุดเลยแล้วกูล้วงลงไปจ้ะ แฮกแมป
แฮก
ใครที่สนใจอยากมาลองกินก็มาได้ผมที่หมูหันพระราม5เป็นไงท็อปอร่อยไหม
อร่อยน้ำต้มยำต้องหมดอ่ะวันนี้
บอกเลยว่าชิ้นนี้ที่เด็ดมากลองกินดู
จริงเหรอพี่
เป็นคากิ
อ๋ออันนี้ก็คือคากิ
ลองแท้ดู
เรียกว่าส่วนที่แพงที่สุด
ส่วนที่อร่อยที่สุดของหมู
เชื่อพี่ท็อปเป็นผู้ถูกเลือกจริงๆว่ะ
แต่ว่ามันแห้งไปนะ
มันกินไม่ได้ เอาเป็นว่าใครสนใจอยากมาลองก็มาลองกันได้ผมมีทั้งบ่อตกกุ้งมีหมูหันและเมนูอื่นๆเยอะมากมายเลยสำหรับวันนี้ขอตัวไปกินก่อนดีกว่าครับผมแล้วก็เปิดโหมดออโต้ตกกุ้งไว้ต่อ เราอยากสั่งเมนูไก่ไปจับข้างหลังได้เลยเป็นเล้าไก่อยู่ขันอยู่นั่นแหละ